สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำ ตัวอุปกรณ์ที่ใช้กับ เครื่องปรับอากาศนะครับ มีสองชื่อด้วยกันนะครับ ชื่อแรกของเขาก็คือตัว Safety Valve ครับ ชื่ออย่างเป็นทางการ ชื่อที่สองเราเรียกว่า Refrigerant retention control valve ครับ นะครับ มีหน้าที่ ช่วยเราในเรื่องของการ service เติมน้ำยาหรือทำระบบน้ำยาของเครื่องปรับอากาศ ในระบบน้ำยา อาร์ หนึ่ง สามสอง ครับวิธีการทำงานของมันก็คือ มันจะมีเกลียวครับ นะครับ เกลียวตัวนี้ครับทางด้านบน เพื่อให้เราหมุนได้เห็นไหมฮะมันหมุนได้ ครับ คลายได้นี้ผมอยากให้เราดูข้างใน ข้างในจะเห็นว่าในขณะที่เราหมุนเกลียวเข้า นะครับมันจะมีแกน นะครับเพื่อไปดันวาล์วลูกศร นะครับในหัว service ของเครื่องปรับอากาศหรือตัว three-way valve นะครับในภาษา เทคนิค นะครับ ตัวนี้ มันจะช่วยในเรื่องของ การลดความสูญเสีย ในขณะที่เราปลดสายเกจ ไม่ให้น้ำยาออก นะครับหรือสูญเสียน้ำยาในระบบ ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ เชื่อมต่อนะครับตัว Refrigerant retention control valve กับตัวเครื่องปรับอากาศ นะครับ ผมจะถอดฝาครอบนี้ออกโดยการขันสกรู ตัวนะครับ หลังจากนั้น ถอดปุ๊บเราจะเห็น Service Valve นะครับ หรือวาล์วบริการ ครับจากนั้น เราก็ทำการเอาประแจเลื่อน ไข ตัว Service Valve ออกก่อน นะครับ ครับเราก็ใส่ตัว Refrigerant retention control valve เข้าไป ครับ ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบิดให้ดูจะได้เห็นชัด ขันแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำสาย multi-four gauge นะครับ ใส่ นะครับ ครับใส่เข้าไปกับตัว Safety Valve หรือ Refrigerant retention control valve เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ จากนั้น เราก็ทำการหมุนแกน นะครับ เพื่อให้ไปดัน นะครับ วาล์วลูกศรที่อยู่ในตัวเครื่อง ครับ หลังจากที่เราใส่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการหมุน แกนเพื่อดัน วาล์วลูกศร ครับ เราเห็นสังเกตเห็นได้ว่า ตอนนี้ pressure จากเดิมนะครับ จากเกจที่เป็นศูนย์ นะครับ จะมีแรงดันเข้ามาแล้ว ครับ ในกรณีที่เราต้องการปลด นะครับ หรือเราทำระบบน้ำยา แม้กระทั่งทำการ vacuum เติมน้ำยา ใดๆก็แล้วแต่ นะครับ เราจะทำการปลดสายเกจโดยที่ให้น้ำยาสูญเสีย น้อยที่สุดจากตัว Refrigerant retention control valve นะครับ เราก็ทำการ หมุนนะครับเกลียว นะครับ เพื่อถอยแกนออกมา ครับ นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น เราก็ทำการปลด นะครับ ตัวสายเกจออกได้เลย ตีโปเกตออกได้เลยนะครับ มันจะออกมาแค่นิดเดียวเท่านั้น เรียบร้อยครับ เท่านี้เองครับ แล้วเราก็ทำการ ถอดตัว Refrigerant retention control valve ออก ครับ จากนั้นเราก็ ทำการถอดตัว Refrigerant retention control valve ออก ครับ แล้วก็ทำการ ปิดหัว Service Valve ครับ เรียบร้อยครับ ก็ทำการประกอบ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ